เรื่องน้ำก็น่าจะเบาใจลงนะคะ
ครับ
ไปดูเรื่องนี้กันค่ะ เสี่ยบีนะคะ Mountain B เสี่ยบีเนี่ยตอนนี้คือ ยกมือไหว้เลยนะคะ ยกมือไหว้ขอโทษเลยละค่ะ หลังจากที่ตอนนี้ทางศาลพัทยามีการให้ประกัน โดยเสี่ยบีเนี่ยประกันตัวออกไปนะคะ ด้วยวงเงิน 300,000 บาท แต่ก็ยังคงติดกำไล EM อยู่ค่ะ โดยเมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้ค่ะนายพงศิริป้านประสงค์ หรือว่าเสี่ยบี Mountain B นะคะ เจ้าของ Mountain B ก็เดินทางออกมาจากด้านหลังของศาลพัทยาไปขึ้นรถส่วนตัวทันทีเลยละค่ะ หลังจากที่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว เมื่อมีคำสั่งศาลให้ประกันตัวนะคะ ประกันตัวออกไปวงเงิน 300,000 บาท แล้วก็มีการติดกำไล EM นะคะ โดยทีนี้การประกันตัวออกไปก็มีข้อกำหนดเงื่อนไขค่ะข้อแรกเลยก็คือ 1. ห้ามยุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐานหรือก่อเหตุร้ายประการอื่น ข้อที่ 2 ค่ะ ให้ผู้ต้องหามารายงานตัวเมื่อครบฝากขังครั้งที่ 2 ครั้งที่ 4 และครั้งที่ 7 นะคะ นี่ก็เป็นเงื่อนไขค่ะ โดยหลังจากได้รับการปล่อยตัวเสี่ยบีนะคะ ก็พูดกับผู้สื่อข่าวด้วยนะคะ แต่ก็พูดสั้นๆนะคะว่าผมขอโทษ ผมจะเยียวยาทุกอย่าง ผมออกไปจะเยียวยาทุกคนเนี่ยนะคะ ยกมือไหว้ตลอดเวลาเลยนะคะที่พูด น้ำเสียงก็สั่นเครือเล็กน้อย สีหน้าแววตาเนี่ยก็เคร่งเครียดตลอดเวลานะคะ ก็พูดสั้นๆ เท่านั้นในรถเนี่ยนะคะ แล้วก็เดินทางออกไปจากศาลทันที เดี๋ยวดูภาพที่ผู้สื่อข่าวเก็บมาฝากกันค่ะ
โทษผู้เสียชีวิตและญาติผู้เสียชีวิตด้วยครับ พร้อมที่เยียวยา
ก็สอดคล้องกับที่ทนายความของคุณบีเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้นะครับว่าอยากที่จะให้ศาลท่านเนี่ยให้ประกันตัวเถอะ
ค่ะ
อยากที่จะออกมาเยียวยาผู้เสียหายนะครับ